เราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์นะครับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิฮิลกะรีม มุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิอัจมะอีนอัลลอฮุมมะฟักกินะฟิดดีนวะอัลลิมนะตะวีน ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ เราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์นะครับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพื่อที่จะให้อีหม่านของเรานั้นได้เพิ่มขึ้นมานะครับ ได้เพิ่มได้มี พลังขึ้นมา เราได้เรียนในช่วงหนึ่งนะครับซึ่งที่ได้บอกว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรานั้น นะครับได้ดูแลแพะแกะได้เลี้ยงแพะ นะครับได้เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่ง หมายถึงว่าเรื่องของค่าจ้างบ้างเล็กน้อยนะครับแต่เป็นการฝึกของท่านรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราก็ได้เรียนมาแล้วว่าได้เรียนรู้มาแล้วได้ศึกษามาแล้วว่าชีวิตของท่านรอซูลในวัยเด็กเป็นชีวิตที่ลำบาก เป็นคนยากจนเป็นเด็กกำพร้าเป็นคนที่จะต้องเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะต้องอดทนต้องหา มื้อกินมื้อนะครับหรือในหนึ่งก็คือต้องช่วยเหลือตัวเองนั่นเอง แต่กระทั่ง แม้กระทั่งอย่างนั้นก็ตามนะครับท่านรอซูลในขณะที่อยู่วัยเด็กก็ต้องมีเพื่อนมีฝูงนะครับมีเพื่อนมีเด็กๆที่เป็นรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่ท่านรอซูล นะครับก็ยังรักษาในอาดาบในอัคลากที่ดี เป็นที่ทราบกันว่ารอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตั้งแต่เยาว์วัยมาไม่เคยคำว่าไม่มีคำว่าโกหก นะครับแล้วก็เป็นคนที่รักษาอามานะห์ แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับก็รักษาเนื้อรักษาตัวจากบาปต่างๆนะครับนี่คือลักษณะของคนที่จะเป็นผู้นำ เป็นคนที่ บริหารจัดการองค์กรต่างๆและประสบความสำเร็จนั่นก็คือตัวตนของแต่ละคนเนี่ยต้องเป็นบุคคลซึ่งที่ พร้อมในการที่จะรักษาตัวตนให้อยู่ในแนวทางของศาสนาอิสลาม เขาเรียกว่าเหมือนกับมีบารมีในตัวเองการมีบารมีในตัวเองในขั้นพื้นฐานก็คือรักษาตัวรักษาตน จากบาปต่างๆ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวัยที่เป็นวัยรุ่นไปวัยเด็กๆนะครับประมาณป.5 ป.6 ม.1 ย่างอะไรประมาณนี้นะครับวัยประมาณนี้ นะครับ ท่านรอซูลก็มีเพื่อนมีฝูงไป ก็ไป วิ่งเล่นกันบ้างอะไรกันบ้างตามภาษาของเด็กๆแต่ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆของท่านนบีเนี่ยก็ชวนท่านนบีไป นะครับไปดูเหมือนกับภาษาบ้านเราภาษาชาวบ้านก็เหมือนมหรสพนะครับซื้อหรือว่าเป็นเหมือนกับ ร้องรำทำเพลงและอาจจะมีเสียงดนตรีอยู่บ้างอะไรประมาณนี้ก็มีแค่นี้แหละ นะมีร้องรำทำเพลงแล้วก็มีเสียงดนตรีไปอยู่บ้าง เพื่อนๆก็พาชักชวนท่านนบีไป แต่พอมาไปถึงงานเท่านั้นแหละครับไปถึงที่สถานที่ที่เขามี การละเล่นเล็กๆน้อยๆเหล่านี้แหละครับท่านรอซูลก็หลับไป นะครับ หลับไปเลยนะครับโดยที่เพื่อนๆเขาก็ไปเที่ยวไปดูนู่นนี่นั่นกันนะครับ เล็กๆน้อยๆแต่ท่านรอซูลนั้นหลับ ไปเลยนะครับ จนกระทั่งเพื่อนๆกลับมาก็มาพบว่านบีเนี่ยหลับอยู่ พอเสร็จ พอดึกแล้วก็เลยพาท่านนบีกลับ มูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกลับ จากตรงนี้ก็แสดงว่าท่านนบีเนี่ยไม่ได้ไปดูสิ่งที่ฮารอมเหล่านั้นเลยนะครับไปหลับซะก่อน เพราะนี่คือ ลักษณะของคนดีนะครับอัลลอฮ์รักษาว่าจะต้องไม่ทำความชั่วไม่ทำความผิด นะครับ ซึ่งขณะนั้นเนี่ยท่านเป็นวัยเด็กด้วยซ้ำนะครับเป็นวัยเด็กประมาณจะอาเกนบาเล็กแล้วหรือยังก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า ขนาดนั้นเองท่านอัลลอฮ์ตะอาลาก็รักษาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ให้ไปแตะของที่ฮาราม ทั้งที่ตอนนั้นท่านยังไม่ได้เป็นนบียังไม่ได้เป็นอะไรทั้งสิ้นนะครับยังอยู่ในยุคยาฮิลียะห์นี่ ยุคที่ เป็นยุคมืดอยู่ ซึ่งท่านก็ยังไม่ได้แต่งตั้งเป็นนบีหลักการอิสลามก็ยังไม่มีอะไรห้ามแต่อัลลอฮ์ก็รักษาท่านไม่ให้ไปแตะเรื่อง พวกดนตรีพวกร้องเพลงเต้นรำร้องเพลงอะไรนี้ ครับท่านรอซูลก็หลับไปตื่นมาก็กลับ นะฮะเพื่อนๆก็พาท่านกลับ จากตรงนี้เองนะครับก็ให้เห็นว่า อยากจะให้เห็นว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะจริงๆในโลกหน้าอาคิเราะห์หรือแม้กระทั่งในดุนยานี้ก็ตามต้องรักษาตัวรักษาตนจากบาปต่างๆครับเพราะฉะนั้นก็สื่อไปถึงบรรดานักเรียนทั้งหลายนะครับคนที่เป็นนักเรียนก็ต้องรักษาตัวรักษาตนจากบาปต่างๆละหมาดได้ครบ5เวลา แล้วก็รักษาตัวจากบาปใหญ่บาปเล็กอะไรเหล่านี้ อย่าเอาคำพูดของเพื่อนมาบอกว่าโอ้นี่มันเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นไม่เป็นไรหรอกมันเป็นเรื่องของวัยรุ่นไม่ใช่นะครับอย่าเอาคำว่าวัยรุ่นมาอ้างมันเป็นข้ออ้างของชัยฏอนนะครับมันเป็นข้ออ้างของชัยฏอนเราจะต้องไม่พูดว่าโอ้มันเป็นเรื่องของวัยรุ่นไม่ใช่นบีเนี่ยแสนมหานะครับเป็นวัยรุ่นก็ตามแต่ท่านก็ไม่แตะสิ่งที่ไม่ถูกไม่ต้องทั้งที่ช่วงนั้นยังไม่มีข้อห้ามใดๆด้วยซ้ำนะครับศาสนาอิสลามยังไม่ได้มีบัญญัติอะไรลงมา อัลเลาะห์ก็ยังรักษาเพราะฉะนั้น เราเนี่ยเป็นอุมมะห์เป็นอะไรเป็นชาบาบุนมุสลิมีนเนี่ยเป็นนักเรียนเป็นวัยรุ่นมุสลิมต้องรักษาตัวรักษาตนไว้ ภารกิจของชาบาบมุสลิมอย่างพวกเราเนี่ยอย่างคน วัยนักเรียนเนี่ยนะครับ ภารกิจของเราคือ ทำให้อิสลามนั้นสูงส่งเอาอิสลามเนี่ยเอาศาสนามาอยู่ในตัวเราปฏิบัติตัวให้ชาวโลกได้เห็นว่าอิสลามนั้น พรั่งพร้อมขนาดไหนครบเครื่องทุกเรื่องราวขนาดไหน เรามีหน้าที่ที่จะต้องดูแลศาสนาของอัลลอฮ์อย่างนี้แล้วเราก็จะได้เป็นอุมมะตะวะซะตันเป็นประชาชาติตัวอย่างให้กับผู้คนทั้งหลายได้เห็น และเมื่อรักษาตัวรักษาตนแบบนี้นะครับไม่มีใครมาแตะเราได้ครับไม่มีใครมาทำร้ายเราได้ ดูให้ดีนะครับพยายามทำให้ดีอย่าไปก้ำกายเกี่ยวกับเรื่องบาปต่างๆแล้วรับรองได้เลยว่าอุมมะอิสลามียะห์เนี่ยจะเป็นอุมมะที่แข็งแกร่งและไม่มีใครมาแตะมาต้องได้ นะครับ แต่ว่าถ้าเราเผลอไผลไปตามใจชัยฏอนบอกว่ามันเป็นเรื่องวัยรุ่นไปเสพยาเสพติดไปเล่นการพนันไปทำซินาแน่นอนแล้วกันอุมมะของเราก็จะเป็นอุมมะที่อ่อนแอ นะครับแล้วก็ไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาอะไรได้ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พวกเราได้ ศึกษาชีวประวัติของนบีแล้วเรียนแบบสุนนะของท่านนบีในชีวประวัติของท่านนบีได้ทุกๆเรื่องนะครับเพราะว่าเราคืออุมมะตะวะซะตอนเราคือประชาชาติตัวอย่างวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์